เลขมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูดผมจะไม่บอกนะฮะ เผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะฮะ ดังนั้นให้ดูเองน่าจะดีที่สุดนะ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่เห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจนะครับ บางคนนี่มีเคล็ดลับอีกต่างหาก เอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรต่อสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ และที่สำคัญจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้เพื่อนำไปใช้ ถ้าสนใจลองไปใช้ดูครับ ขอให้โชคดีนะฮะ